ลักษณะของตัวมันนะฮะเนื้อจะออกมา เป็นสี ออกขาวนะฮะจะไม่ถึงกับเหลืองมาก ซึ่งมันมีหลายชนิดนะครับเวลามาทำในส่วนของตัวไข่นกกระทาก็จะให้ความ ขึ้นฟูหรือลักษณะความกรอบความนุ่มต่างกันนะครับ ซึ่งมันหลายๆชนิดก็สามารถมาทำไข่นกกระทาได้ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปในส่วนของการที่ทำความสะอาดและล้างนะครับ กับอันนี้ในส่วนของตัวมันนะครับเราได้มาแล้วก็ มาล้างทำความสะอาดทีนึงนะครับก่อนที่จะไปทำ ขนมไข่นกกระทาครับ ในส่วนของตัวของมันนะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำ นะครับหลังจากนั้นเราก็นำส่วนของมันนะครับมาทำการ ปลอกเปลือกออกครับ เพื่อที่จะ นำมันนะครับมาเฉาะเป็น แว่นๆนะครับพร้อมที่จะนำไปนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเราจะนึ่งทั้งหัวเลยเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ อันนี้แล้วก็หั่นเป็นแว่นเล็กๆนะครับแล้วก็นำไปนึ่ง จะเซฟในเรื่องของเวลาการนึ่งให้เร็วขึ้นครับ พอหลังจากที่เรานำไปนึ่ง พอมันสุกเสร็จเรียบร้อยนะครับทิ้งไว้ให้เย็นนะฮะ ครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เรานึ่งมันผ่านมาได้ประมาณ20 นาทีนะครับ การเทสดูนะก็จะใช้ไม้หรือส้อมก็ได้ครับ จิ้มดูนะฮะอันนี้คือลักษณะ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนี้เราก็จะนำไป บดให้ละเอียดครับ เราก็นำในส่วนของตัวมันนะครับมาเทใส่ภาชนะที่เราจะทำการบดนะครับ ในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะครับเพราะว่า มันเนี่ยถ้าเราบดตอนที่ร้อนอยู่นะครับลักษณะการ ทำให้มันแตกตัวหรือมันละเอียดนี่จะง่ายขึ้นครับ ใช้เป็น ไม้ ตีพริกก็ได้นะครับ หุ้มด้วยถุงพลาสติกนะครับแล้วก็นำมาตำมาโขลกให้ละเอียดครับ หรือหลายๆคนมีกรรมวิธีอย่างอื่นนะครับก็ใช้ได้ฮะ นี่เป็นการนวดมันนะครับในส่วนของตัวมันกับแป้งนะฮะ เป็นสูตรไข่นกกระทาครับ
ตรง
หลังจากที่ เรานวดและผสมได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำไปปั้น ให้เป็นก้อนๆนะครับตามที่เราต้องการฮะ หลังจากนั้นถ้า เรายังไม่ทอดทันทีนะครับสามารถที่จะเก็บไว้ในส่วนของตู้เย็นได้ครับ อันนี้นวดให้ส่วนผสม เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ในส่วนผสมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวมัน ตัวแป้งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำตาลเกลือ ตามอัตราส่วนที่ระบุไว้ในสูตร เราคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ถ้ากรณีที่แห้งมากนะฮะ หลายๆท่านมีในส่วนของน้ำหรือกะทินะครับสามารถที่จะ เติมลงไปนวด ได้เล็กน้อยนะฮะแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะครับเพราะลักษณะการนวดนะเราต้องการให้ในส่วนของตัวมัน ออกมาแห้งนะฮะเพื่อให้ง่ายต่อการที่จะปั้นลักษณะที่เป็นลูก แล้วก็ในการทอดนะครับซึ่งจะขึ้นฟูได้ดีกว่าลักษณะที่แป้งเหลวเกินไปครับ อันนี้เราก็จะปั้นลักษณะที่เป็นลูกๆไว้นะฮะ ครับหลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเก็บไว้ในส่วนของถุงที่จะนำไปแช่เย็นนะฮะ ซึ่งในการทำแต่ละครั้งเราอาจจะแบ่งเก็บไว้ได้ครับ อาจจะทอดได้ 2-3 วันนะครับ ในกรณีที่ เราทำในส่วนนี้ไว้เยอะๆครับ ครับลักษณะที่เราปั้นมันเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะแพ็คใส่ถุงไว้ลักษณะนี้นะครับ แช่เย็นไว้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นในการทำแต่ละครั้งเราสามารถจะทำครั้งละ จำนวนมากๆได้ครับสมมุติว่าเราทำขาย3 วันอย่างเงี้ยนะครับในการผสมมันหรือการนวดมันแต่ละครั้งเราก็เผื่อไว้ได้เลยครับ เพราะการใส่ลักษณะแพ็คแบบนี้นะฮะอาจจะถุงละ 200 ถึง 300 นะครับแต่ทำไว้หลายๆถุงนะฮะพร้อมที่จะ นำออกมาทอดและจำหน่ายได้เลยครับ นี่เป็นขั้นตอนการทอด ขนมไข่นกกระทานะครับ น้ำมันที่เราใช้วันนี้ก็ประมาณ1ถุงนะฮะหรือว่า1 ลิตร ปริมาณที่เราใส่นะฮะเราก็ใส่ตามความเหมาะสมนะครับ ให้พอดีนะฮะอย่าให้มากเกินแล้วก็อย่าให้น้อยเกินไปนะครับ เพราะถ้าเราใส่น้อยเกินไปนะครับเวลาเราทำขายเราก็จะไม่ทันต่อลูกค้าฮะ สังเกตลักษณะที่ช่วงที่เราปั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ เหมือนกับ ลูกชิ้นที่เราทานทั่วๆไปครับ ขนาดไม่เล็กไปแล้วก็ใหญ่ไป คือไม่ต้องให้กลมนะฮะแต่ว่าขั้นตอนที่ไข่นกกระทาจะกลมสวยเนี่ยก็อยู่ที่ขั้นตอนที่เรา นำไป ตีในกระทะครับ เนี่ยหลังจากที่เราใส่ไปได้สักครู่หนึ่งนะครับ เราเริ่มที่จะ แยกออกจากกันแล้วนะครับเราก็จะใช้ ภาชนะที่เป็นกระชอนนะครับลงไปคนหรือลงไป ลักษณะ กึ่งคนนะกึ่งกระแทกเล็กน้อยครับ เหมือนกับเรายีนะฮะแต่ว่าไม่ต้องถึงกับ แรงมากนะครับเพื่อให้ตัวขนมไข่นกกระทานี้จมลงไปอยู่ภายใต้น้ำมันนะฮะ ก็จะทำให้เนื้อ เกิดการขึ้นฟูขึ้นมาสวยครับ ระยะเวลาในการทอดแต่ละกระทะนะครับ ช่วงนี้ที่เราเปิด ไฟแรงอยู่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะ คอนโทรลไฟให้อ่อนลงนะครับ ระยะเวลาการทอดแต่ละกระทะก็อยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีครับ อันนี้เราก็จะ ทอดไปเรื่อยๆนะครับอย่าใจร้อนเกินไปนะฮะถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ ลักษณะการทอดของเราเนี่ยความกรอบ ของตัวไข่นกกระทาจะมีความแตกต่างครับเพราะฉะนั้นพอไข่นกกระทาขึ้น รูปแล้วนะฮะหรือลักษณะที่กลมแล้วนะฮะ จากที่เราเปิดไฟถ้าแรงมากเราก็จะหรี่ไฟลงนะฮะ อันนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆครับ กระทะเราก็ใช้กระทะ ขนาด ธรรมดาทั่วไปนะครับ ประมาณ 18-20 ก็ได้ครับในกรณีที่เราทำขายฮะ นะครับพอเริ่มเหลืองนะครับเราก็จะหรี่ไฟให้อ่อนลงนะฮะ เพื่อให้เปลือกนอกของตัวไข่นกกระทามีความ กรอบดียิ่งขึ้นครับ การทอดของเราแต่ละกระทะที่ได้ในส่วนของตัวขนมไข่นกกระทาออกมานะครับ ก็ให้เรา หมั่นสังเกตนะฮะว่าเนื้อออกมาลักษณะไหนตามที่เราต้องการหรือไม่ ทุกจุดอยู่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ทั้งหมดครับ เนี่ยนะฮะก็จะขึ้นมาฟูกลมสวยนะครับ แล้วก็ยีลักษณะนี้ไปเรื่อยๆครับ กับสีเขาก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆฮะ นี่ก็ผ่านไป15 นาทีแล้วครับ
3 นาทีเย็นประมาณ15เลย
ครับอันนี้ก็ผ่านไปประมาณ3นาทีนะฮะ ซึ่งแต่ละกระทะเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 นาทีครับโดยประมาณนะครับ อันนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ ยีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็นำขึ้นได้แล้วครับ ดูลักษณะความเหลืองนะฮะ ครับ เราก็พร้อมที่จะ นำไปจำหน่ายครับ การเลี้ยงไฟช่วงแรก อาจจะ ให้ร้อนพอสมควรครับ นี่ฮะเราก็ดูจากที่เราใส่ ในส่วนของตัวมันที่เราจะทำเป็นไข่นกกระทาลงไปครับ ใส่พอประมาณนะครับ ดูที่กระทะเล็กกระทะใหญ่นะฮะ ของเราก็จะใส่ไปประมาณนี้ครับ ในการทอดเราก็จะใช้น้ำมัน วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันปาล์มครับ หลังจากที่ เราใส่ มันลงไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งเราก็ จะนำ กระชอนนะฮะ ลงไปคนครับ เพื่อให้ตัวมันที่เราลงไปทอดเกิดการขึ้นฟูแล้วก็กลมสวยครับ เราค่อยๆกระทุ้งไปครับ พอมันเริ่มขึ้นได้รูปนะครับ เราก็จะหรี่ไฟให้อ่อนลงฮะ แล้วก็ ใช้กระชอนตีไปลักษณะนี้ครับ จนกว่าสีจะเหลืองนะฮะ ใช้เวลาโดยรวมก็ ประมาณ 4-5 นาทีครับ เดี๋ยวก็ตีไปเรื่อยๆครับ จะสังเกตสีของมันนะครับ เริ่ม ขึ้นฟูนะฮะ แล้วก็เริ่มเหลืองครับ เทคนิคการให้ไข่นกกระทาขึ้น ฟูสวยนะฮะ ก็จะอยู่ในเรื่องของแรงไฟแล้วก็จังหวะของการที่เรา ตีครับ ลักษณะการตีแบบนี้ฮะ การคน เนี่ยจะขึ้นกลมสวยเลยครับ นี่ก็ประมาณ 3 นาทีผ่านไปนะครับ แต่การที่ เรานำไข่นกกระทาลงไป ตีลักษณะนี้นะฮะ ในเรื่องของเวลา ตามความเหมาะสมนะครับ หรือเราจะมองที่ สีผิวของไข่นกกระทาก็ได้ครับ ขึ้นสวยมากครับ การเลี้ยงไฟเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น พอเราตีขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ให้เราหรี่ไฟลงครับ เดี๋ยวอีกสัก ครู่นะฮะ แล้วก็ จะนำไข่นกกระทาขึ้น ช่วงนี้ให้เราปรับไฟให้อ่อนสุดเลยครับ ครับ ก็ ใส่ไปนะฮะ อันนี้คือไข่นกกระทาที่ เราทำออกมาสำเร็จรูปพร้อมที่จะ จัดจำหน่ายนะครับ ในราคาเราก็ดูกว่าตามความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าในการทำของแต่ละท่านอาจจะมี ลูกเล็กลูกใหญ่ที่ต่างกันครับ